สวัสดีทุกท่านทาง sport 2 you นะครับ พบกับผมป๋ายาวนะครับ วันนี้เสาร์ที่ 2เสาร์ที่ 3 กันยายนครับ ฟุตบอลกัลโช่อิตาลีวันนี้มีเตะถึง 3 คู่นะครับ ขออนุญาตหยิบยกมาฝากให้ได้ลุ้นได้เชียร์กันใน 2 คู่ เริ่มแรกเป็นคู่เอกครับดาร์บี้แมตช์ของเมืองมิลานเลยฮะ มิลานกับอินเตอร์ มิลานเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาฝืดไปหน่อยทำได้แค่เสมอกับซัสซูโล 0-0 เพราะว่า rotation เยอะไปนิด วันนี้ตัวหลักๆก็จะกลับมาลงสนามไม่ว่าจะเป็น เดเคเตลาเล่ เมสซิอาส คาลูลู โตนาลีก็จะกลับมาประจำการเหมือนเดิม ไม่ได้ขาดผู้เล่นคนใดไป หน้าเป้า แนวรุกก็ยังมีชิลู มิลาเฟลเลอา เดเคเตลาเล่ เมสซิอาส กลางก็จะเป็นโตนาลีเบนาแซ แผงหลังก็จะเป็นโตโมรีคาลู แน่นปึกตามเดิมนะครับ ขณะที่อินเตอร์กลางสัปดาห์ถล่มน้องใหม่อย่างเกรโมเนเซ่ไป 3-1 พี่ตู้ลูกากูยังไม่หายเจ็บนะครับ ใช้ลาตาโรมาร์ติเนสกับเชโก้แดนกลางก็จะเป็นโบรโซวิช บาเลล่าชานุกรู ริมขวาเป็นดูมฟรี ริมซ้ายข่าวบอกว่าจะไม่ใช้ดิมาโกหรือว่าโรบินโกเซน แต่ว่า จะเป็นมาโตดาเมียนย้ายจากขวามาเล่นซ้ายแก้ขัด เพราะว่าอีก 2 คนนั้นเล่นแล้วไม่ work ส่วนแผงหลังชุดใหญ่ครับสกินเนีย บาสโตนี่ แล้วก็เซฟานเดอร์ฟลายนะครับ ถือว่า แน่นด้วยกันทั้งคู่ไม่มีปัญหาอะไร อินเตอร์อาจจะเป็นรองนิดๆ หรือว่ามีปัญหาเล็กน้อยตรงริมซ้ายที่ยังไม่ค่อยลงตัวเหมือนฤดูกาลก่อนนะครับ อย่างไรก็ดีคู่นี้เนี่ยจริงๆนะคู่คี่สูสีนะ แต่ว่าถ้าจะมีผู้ชนะนะครับป๋ามองไปที่มิลาน เพราะว่าเล่นได้ลงตัวแล้วก็มีทีเด็ดที่ขาดมากกว่า ส่วนอินเตอร์ยังมี ปัญหาที่กราบซ้ายเนี่ยแหละต้องแก้ไขนะครับ คู่นี้จึงมองไปที่มิลาน อีกคู่หนึ่งลาซิโอกับนาโปลีครับเล่นในบ้านลาซิโอในบ้านนัดที่แล้วสุดสัปดาห์ก่อนเล่นดีนะ ทุบอินเตอร์ไป 3-1 ส่วนเมื่อกลางสัปดาห์เกือบจะชนะอยู่แล้วไปโดนซามโดเรียตีคืนในช่วงท้ายเกม 1-1 วันนี้ก็จัดเต็มเหมือนเดิมนะครับ แนวรุกอิมโมบิเล่ยังอยู่ซักคานยี่เฟลิเป้แอนเดอร์สัน นะครับ แล้วก็ ครึ่งหลังก็อาจจะใช้พวกเปโดหลุยส์อันเบร์โต กลางก็มีอย่างเวซิโน คาตาลดีนะฮะ เซอร์เกย์ไม่ได้คือซาเวชก็ถือว่าแน่น นาโปลีก็เช่นกันนะครับ โอซิมเฮนส์ ควาสเคเลีย โลซาโนอยู่ครบกลางโรบอตกา ซิลินสกี้ ข้างหลังก็คิมมินแจเป็นตัวหลักกับรามานี่ก็แน่นด้วยกันทั้งคู่อีกอ่ะ คู่นี้ก็คู่ที่สูสีอิงไปที่เจ้าบ้านดีกว่าว่าไม่น่าจะแพ้ เพราะว่านาโปลีเนี่ยบทว่าไหนจะฝืดก็ฝืดนะครับ อย่างเกมที่แล้วฝืดทำได้แค่เสมอกับทางด้านเลเช่1-1 ดังนั้นวันนี้ขอมองไปที่ 2 เจ้าบ้านครับ มิลานและทางด้านลาซิโอครับ แล้วก็ฝากกันไว้กับกลุ่มไลน์แอดนะครับ มาเจอกันในกลุ่มนะครับ ลุ้นบอลตลอด 24 ชั่วโมง @sport2you แล้วก็ YOU sport to you ครับผม